มันจีนายในสาย
ไผสั่งให้กินได้
ว่าจะนอนบอกมาเอาทางเจ้าเรา
ลาว่า
มันจีนายแบบใดอันหนาคือดำแท้นี่นะ
มาเบิ่งมา
สบายดีป่ะลูก
ดำคือหูป <laughs> ดำคือคนบ่ ดำคือสื่อ ไป ลงวัดพี่น้องไอ้ลงวัด ลงไปกินข้าวปุ้นอยู่วัดพี่น้อง มีน้ำส้มน้ำหวานหลายอย่างพี่น้องหลายแนวคน น้ำแข็งกับหลาย กินข้าวปุ้นพี่น้องไอ้มื้อนี้อยู่วัดเจ๊เกาเหลาเพิ่นเลี้ยงพี่น้อง
แม่ได้มาหยัง
สบายดีเด้อสบายดีเด้อ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC ทุกหม่องทุกบ่อน โค้กอันนี้พี่น้อง น้ำแข็งน่าสิออกเลย สิลงกับเจ๊เกาเหลาพี่น้อง ขี่มอเตอร์ไซค์ลงคนละคันพี่น้อง
เลือดแม่กีนาย
เงื่อนไข
ไอ้ดำไอ้ดำ
ดำดำ ไอ้เนี่ยอยู่นะดำ
ในเซ็ตจีน่ายสะดำ
ว่าอยู่พูดรอเลือดมองหนึ่งนะมองหนึ่ง
ยิ้มเนาะ คืองามแท้ <laughs> เจ๊เกาเหลาว่าเออบ่าวดำมาถาเอาข้าวปุ้นพี่น้อง คือว่าใส่น้ำมันทาผมเนี่ยมันเรียบจิตเลยนะ ฮะ
หมูไม่น้ำมัน
มันไม่น้ำมัน น้ำมันรีดน่ะเด้
น้ำมันลี ป้าดำ
มาอยู่ไสสว่างหนึ่งนี่อยู่เพื่อนนะ บางอย่างเต็มเสือไปบูได้แซ่นี่นะ
เอา
บ่าวดำคนโก้พี่น้องมาถาเอาข้าวปุ้นน้ำเจ๊เกาเหลาจักโมงนะจักโมงนะฮะ เมืองเป็นเนี่ยบ่
ใบหนึ่ง
ฮะ
ใบหนึ่ง
บ่ายหนึ่งนะจักโมง
1 โมง
1 โมงนะจักโมง
อืม
เขาห้องว่า13 โมงก็ห้องว่า
โมยมี13มันบ่ได้อยู่ในโทรศัพท์
เออถามมันเป็นเลขหนึ่งก็ต้องว่าแม่น13 โมง 2 โมงกับ14ไปจังซี่
ป้าไปเดี๋ยวเมื่อใด
ขอบใจเจ๊นะแม่
มันจะบอกค่ะ
ก็หิวเอาเลย
บอกค่ะน้องดำรับประกันถุงค่ะ
ใส่กระตาหลดบ่ถือเอาติ
มันบ่มีกระดาษโหลด
ก็ถือเอาขี่แขนเดียวเลยแหละดำ
หอยไว้
ขอบใจเจ๊กับเราได้ไหม ค่าขับปุ้นนั่น
เอาให้น้องดำมากิน
ไปกินอยู่เพื่อนมันสิไปกินอยู่ไสนี่ดำ
บอกินอยู่บ้านน้ำสูง
กินอยู่โนนสูง
มากินอยู่บ้านน้ำสูงเอา บ่เสียไปให้เลยยัง
ฮอดเฮือนฮอดเฮือนสิบ่ได้กินซะดอก
บ่เห็ดทงอันนี้มันบ่ขาด
จับดีๆ
น้องดำเอามือบ่ได้อยู่
ได้อยู่ดอก
ได้อยู่ดอก ตัวขับปุ่นก็น่ะหอยใส่ หอยใส่ขางแห้นก็ได้ ใส่ขางพี่เอาใส่ขางนี่ นี่ ไปได้สิลงวัดกับพี่น้องวันนี้เอาลงไปกินข้าวปุ้น อยู่วัดพี่น้องวันนี้นะ เจ๊ก็เล่าไปก่อนแล้วพี่น้องเอ้ย ผ่านวัดแล้วพี่น้องเอ้ยตอนนี้มาโคงมาหลักเอาน้ำไปอีกละ มาโคงมาหลักเอาน้ำสมหมอไปแล้ว พี่น้องเขาร้ายขนาด
สบายดีพี่น้อง
สบายดีเด้อ
สบายดี
อ้าวยายมาถึงวันอะไรยาย มากับใครยายเนาะ
มาตั้งเช้าจ่อย
มาตั้งเจ้า
ถ้าจ่อยมาบ่ได้
ถ้าใจมาบ่ได้
เอาเนี่ยย่างฮัดไว้
ถ้าใจจุดท้องบ่
เลย
ถ้วยละจักบาทเด้อเนาะน่ะเนาะ
นั่งเป็นแถวเด้อลูก
ฮะ ไว้ทายดอก <laughs> ถ้วยละ1,000 กีบ
อยู่ข้างหลังบอกตัวเองเลย
จักโลจักโลนี่20 โลบ่
30
30
จะแม่นเลยบ่
ดาวเอา
บ่แม่นได้ยินเจว่า
บ่
สบายดี
สาวแพงพี่น้องปลาเมา
สบายดี
เพิ่นเป็นผู้จัดแจงเรื่องข้าวปุ้นพี่น้อง ท่านบ่คู่กันแหละผู้อัน
มาอะไร
มาหลาย
สี่โมง มาตุกมาเปล่า
ข้าวปุ้นสิหมดอยู่บ่นี่เนาะ อันนี้ก็คือหลวงพี่ฮะพี่น้องอันไหนก็ ถามหยัง
ไปซัก
โอ้
มันเป็น ความดันก็ชักได้
ได้
มันก็มันเป็นกระเพาะกระแพะ
กระเพาะนำบ่ได้เขาบ่ซักคันเป็นแต่กระเพาะ อายุ หลวงพี่จักปีแล้ว
60
60โอ้ยได้ลงไปซักเลยนะ บ่เป็นพยานหยังก็ได้ลงไปซักได้
ว่าจะเป็นได้แล้วมันก็กระเพาะกันแล้ว
<laughs> บ่เป็นกะอายุ60แล้วเพิ่นซักให้ ฉีดวัคซีนพี่น้อง หลวงพี่เพิ่นถามเรื่องฉีดจอห์นสันแอนด์จอห์นสันมื้ออื่นในวันที่13หลวงพี่ย่านบ่มีผู้ซักให้ ต้องไปซักได้มื้ออื่น
เพราะไปเบื้องไทยกับเบื้องจำทองก็บ่มียาพวก60เพิ่นว่าก็
เอาแม่
เลยหยุด
แต่60นะมื้ออื่นวันที่13มื้ออื่น คนสนใจอยากซักวัคซีน การโควิดพี่น้อง
ก็ว่าอยู่ ในบ้านเขาลงไปแล้วก็จะ
มื้ออื่นลงไปซัก โอเคโอเค หลวงพี่สิไปซักยาวัคซีนมื้ออื่นพี่น้อง ตอนนี้กินข้าวปุ้นอยู่วัดพี่น้องแซ่บหลาย ไปเบิ่งไอ้น้องเขาอีกพี่น้อง เด็กๆพี่น้อง เบิ่งเด็กๆกินข้าวปุ้น แซ่บบ่ หำน้อย หำน้อย อันนี้หำน้อยนะฮะ ชื่อคนเด้อพี่น้อง ชื่อคนอันนี้หำน้อย ไปเบิ่งหลายๆมุมพี่น้อง โอ้โห ตักน้ำข้าวปุ้นอย่าจามอย่าไอเด้อ
ก็อย่าเพิ่งกิน
<laughs> แซ่บบ่ อันนี้สร้างพี่น้อง มาเบิ่งสร้าง
คะแนนแต่มันแตก มันแตก
อ้าว สบายดีดู สบายดีกล้อง อันนี้สร้างพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
เพิ่นก็กินข้าวปุ้นพี่น้อง
เฮ็ดวัดอีกมื้อนี้
ผู้ใหญ่บ้านเฮาอยู่ลุ่มพุ่น
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ลงเงินเฮ็ดแอวขันของ
<laughs>
เราทำ
เวลาห้องทำพี่น้อง นายบ้านก็บ่ได้อยู่จักมื้อ
เวียกบ้านเวียก
เวียกบ้านการเมือง โอ้ย จักแม่นหยังแม่นยา นายบ้านหับหมด
แม่น
ขิงคำหมดจักถ้วยแล้ว ขิงคำ ขิงคำหมดจักถ้วยแล้ว
ถ้วยหนึ่ง
ถ้วยหนึ่ง กี่ก้อย แซ่บเยอะ พ่อคือบ่ได้มา คาเวียก ขิงคำอัน เสื้อจนสิแตกแล้วขิงคำ มาคงเจ้าคืออัน มาไปห้องเอาอันเมียเจ้า
โอ้ย เมื่อยแล้ว
<laughs> เมียน้อยเจ้านั่น
เจ้านี่ไป
ไปแล้ว
จอยจอย ไปซื้อของ
อาจารย์ไม่หนึ่ง
แหนกระดูกใหญ่หรือเปล่าเมา
ไปอยู่บ่วงมันเลย เอาแต่จานนี้ เอาแต่จานเนาะ
เออ เอาจับแน่
นี่นี่ เอาบ่วง
เออ มา
บ่มีอันนั้นเนาะ บ่มีสอง
เนาะ งานขับปุ่นกันพี่น้องเอ้ย บ้านหอมเป็นตาแซ่บไปเลย
ตอนนี้หมอบ้านนอกกำลังกินข้าวปุ้น
กินคำเป็นมือกล้องให้พี่น้อง มือกล้องน่ะกินแล้ว
กินแล้ว
กินแล้วแซ่บเยอะ
แซ่บ สีมือยายให้
ที่ไม่ได้ให้บ่ ไพ่นำกับพุ่นนะ
ยายให้
จะให้เถอะ ให้แม่คุกคนแม่ตุ๊กว่ะ แซ่บเลยพี่น้องอ่ะ แซ่บๆเนาะ กับพุ่นครับ
สิเบิดแหละ
น้อยกินคำกินอะไรกินคำไปเอาน้ำโคกให้พ่ออีกแล้ว
อันนั้นก็ไปกันนะ
ไปของกินข้าวมาให้พ่อก็กินก่อนที่พ่ออีกบ่ กินอึกหนึ่งครู ให้กินข้าวมันนำสไปมาให้ แซ่บๆพี่น้อง <coughs> มดอุดตูดพี่น้อง แซ่บอีหลีเนี่ย แซ่บบ่บ่คงแซ่บบ่
แซ่บหลายแซ่บ
ซองคงพี่น้อง
เอาแล้วด้วยสองโค้งเนี่ย
ซองคงพี่น้อง
สองโค้งพี่น้องนี่อันนี้โค้งเกี่ยวกับเรา
อันนี้คง
โค้งเราปิ้นเนี่ย
สปินสไตล์สปินพี่น้อง มีแต่คงกับคง เสียงยัง คือสิแซ่บป้ากินข้าวมาหนำยังไม่กินข้าว อ้าวเอาโคกให้พ่อนั่นนี่ยังอยู่ โคกโคก นี่ป่ะโคกยังป่ะ เอ๊ะกำเบิด <laughs> ตอบคำสั่นๆอีหยังกำเบิดกินข้าวบ่ เอาล่ะพี่น้อง อิ่มหมดทุกคนเลยพี่น้องเอ้ย หมอก็จะได้อำลาพระจากแล้ว พอกันคลิปหน้านะพี่น้องได้ขอบใจคุณแม่ใจะดีเลยพี่น้องเรื่องที่เลี้ยงกระโพน บายนะพี่น้องพอกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย